สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแคทและทีมงาน Antonio อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ห้างดังย่านบางนาค่ะ หลายๆ คนคงจะเดากันออกแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ที่นี่คือเมกาบางนานั่นเองค่ะ เหตุผลที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ เนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวใหญ่ว่า CPN หรือเซ็นทรัลพัฒนานะคะ ปิดดีลการซื้อกิจการทั้งหมดของ SF หรือสยามฟิวเจอร์ดีเวล็อปเมนต์ค่ะ ซึ่งเมกาบางนานะคะ เจ้าของเดิมก็คือ SF นั่นเองค่ะ หุ้นของ SF ที่ขายให้ CPN โดยบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชน ซึ่งถือเป็นบริษัทแม่ในเครือเดียวกัน SF หรือสยามฟิวเจอร์ดีเวล็อปเมนต์ดำเนินโครงการและเป็นเจ้าของห้างดังๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Marketplace ตามมุมเมืองต่างๆ ของกรุงเทพ ศูนย์การค้าไลฟ์สไตล์ อาทิเช่น J Avenue La Villa Esplanade Power Center รวมไปถึงเมกาบางนาแห่งนี้ค่ะ และโครงการในอนาคตอย่าง Marche ห้าสิบห้า ค่ะ การปิดดีลซื้อหุ้น SF ในครั้งนี้ใช้เวลากว่า สาม เดือน นับตั้งแต่ครั้งแรกที่เซ็นทรัลกรุ๊ปประกาศเข้าซื้อหุ้น เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ข้อสรุปที่ออกมาคือ CPN สามารถซื้อหุ้นไปได้ทั้งหมดจำนวน คิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบสองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ รวมกับหุ้นที่มีอยู่ก่อนหน้า คิดเป็นสัดส่วน สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ สองพันห้าสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้า หุ้น คิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือเป็นการปิดดีลการซื้อหุ้นอย่างเป็นทางการของ CPN ค่ะ ที่ซื้อหุ้น SF จากบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชน รวมมูลค่าการเข้าซื้อหุ้นในครั้งนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ และแผนต่อไปเตรียมการเพิกถอนหุ้น SF ออกจากตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ปัจจุบัน CPN เป็นเจ้าของศูนย์การค้ารวมทั้งหมด สามสิบสี่ แห่งค่ะ ในปัจจุบันย่านบางนามีห้างต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลบางนา แบงคอกมอลล์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ รวมไปถึงเมกาบางนาแห่งนี้ค่ะ ด้วยทำเลศักยภาพของเมกาบางนาที่เป็น super regional mall มีทั้งห้างสรรพสินค้า และศูนย์การค้าเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ระดับโลกอย่างอีเกีย ซึ่งอยู่ใกล้แหล่งที่พักไม่ว่าจะเป็นคอนโด หมู่บ้าน รวมไปถึงทางด่วน และทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ถือเป็นการตอบโจทย์กลยุทธ์ของเครือเซ็นทรัลที่ต้องการสร้างศูนย์กลางการใช้ชีวิตนะคะ หรือ Center of Life เพื่อตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของธุรกิจศูนย์การค้าในประเทศไทยค่ะ และนี่คือเหตุผลหลักในการเข้าซื้อหุ้นครั้งนี้ค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจปรึกษาเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนกู้ การวางแผนการเจรจาหนี้กับธนาคารต่างๆนะคะ รวมไปถึงล่าสุดการรีวิวให้เช่าหรือขายอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโด ติดต่อพวกเราตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Antonio ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แคทและทีมงาน Antonio ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ